สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านค่ะ มีไผจำป่ามันป้าแมวได้บ่ ที่ป้าแมวปลูกยามฝนน่ะแม่ <laughs> นี่คือมันนา มันนาที่ป้าแมวเอาลงมาปลูกไว้ เพื่อรักษาท่อนพันธุ์ ต้นเดือนมิถุนาที่ป้าแมวมาปลูก เนื่องจากมันเป็นยามฝนเนาะ หญ้าละขึ้นหลาย มื้อนี้มีโอกาสมานั่งถอนหญ้าโอ้ย <laughs> ถอนจั่งใดมันก็บ่ค่อยเบิดแล้ว ยามฝนเนาะ ถอนร่องหนึ่งก็ยังร่องหนึ่ง แต่ว่าก็อดสาเอา มันบ่หลายร่อง <laughs> บ่หลายร่องดอกคือพอสิแล้วอยู่ อ่า เลือกถอนแต่อัน หม้องมันงามก่อนเด้ป้าแมว <laughs> นี่ความงามของเพิ่น เออ แถวใดที่มันงามๆนี่ถอนออกก่อน <laughs> ที่เห็นพลาสติกขาวๆพุ่นกับป้าแมวเอา เอ่อผ้าใบเก่า ผ้าใบเก่าที่รื้อออก มาปกคลุมหญ้า ทดลองเบิ่งว่าเถาะ แถวนี้รก แถวนี้บ่ทันถอน ก็ยังน้อยอยู่ ถอนมาจักสองมื้อแล้วล่ะ นั่งถอนอยู่ก็คิด โอ้ยหญ้าคือหลายแท้ ฝนตกมาเท่าใดหญ้าก็แฮ่งขึ้น <laughs> คิดไปคิดมาเอ้าเฮ็ดไปเฮ็ดหยังน้อวะ <laughs> คิดไปจั่งซั้นนะบัดนี้มันสิมีหัวให้บ่ล่ะฮึว่าซั้น อืม ก็เลยมา ก็เลยมาอั่น เขี่ยดินเบิ่ง เออ ป้าแมวก็กำลังคิดอยู่โอ้ยเป็นหัวเป็นหยังให้บ่น้อ คือมาปลูกยามฝนมันนาหั้นนะ เออ ป้าแมวก็เลยมาเขี่ยเบิ่งเดี๋ยวจะพาเบิ่งนี่ เป็นหัวให้ป้าแมวอยู่เด้ เกือบเป็นถอดใจ นี่หัวเพิ่นยาว เนื่องจากมันเป็นดินดินลูกรัง ดินลูกรังปนดินร่วนนี่ละ อันนี้ต้นหนึ่ง ฝั่งนี้บ่มีหัว จะมีหัวฝั่งนี้ นะ กะ กะบ่อยากเคลียร์หลาย ย่านฮากเพิ่นขาดเพิ่นยังน้อยอยู่ ได้จักเดือนฮึ ปลูกต้นเดือนมิถุนากรกฎาสิงหาโอ้ได้สองเดือนแล้วต้นนี้ ป้าแมวใส่ปุ๋ยไป ใส่ปุ๋ยเทื่อนึงแล้ว ปุ๋ยเม็ด ถ้าเพิ่นมีลักษณะหัวแบบนี้ป้าแมวก็สิเอาปุ๋ยมา เอ่อ มาบำรุงเพิ่นอยู่ เดี๋ยวป้าแมวสิพาย่างไปเบิ่งอัน ที่ป้าแมวคลุมผ้าใบไว้ มันจะ มันจะอันมีหัวคือกันบ่ ไผที่ได้เบิ่งคลิปป้าแมวแต่ก่อนๆพุ่นก็คือสิฮู้ว่า ป้าแมวเอาผ้าใบมาคลุมแล้ว หญ้ามันจะ หญ้ามันจะเป็นอ่อนแอนะ <laughs> หัวมันจะเป็นจั่งใด อืม เป็นผ้ายางผ้าใบที่ป้าแมวอันว่าจะทิ้งขยะแล้วล่ะ ก็เลยเอามาคลุมไว้ อ่ะเบื้องต้นนี้ก็ได้ป้าแมวเคลียร์ไว้ให้แล้วนะ กะต้นใหญ่ต้นงามอยู่ แต่ว่ากะจั่งใดล่ะ หัวน้อยกว่าบ่ หรือจั่งใด มันมันต้องให้มันโดนแดดบ่หรือจั่งใด แต่ว่ากะ มันกะพึ่งซ้ำนี่นึงเนาะ <laughs> จะไปใจร้อนก็บ่ได้ ก็ถือว่ามีหัวก็สิก็สิไข่อยู่ดอกเนาะ อ่า ไอ้ที่ป้าแมวเอาผ้าใบคลุมมัน มันเป็น มันเป็นหญ้าบ่ค่อยเกิดแล้วตัว เราจะเปิดให้เบิ่ง เห็นไหมข้างในเนี่ยหญ้าจะเป็นอ่อนแอเลยไหมอ่ะลางต้นกับเปื่อยไปเลยเออป้าแมวกะป้าแมวก็จะคลุมไว้นี่ล่ะ คลุมไว้จนกว่าอัน จะถึงเวลาถอนพุ่นล่ะ <laughs> ได้ซ้ำนี่กะ ถือว่าดีอยู่นะสำหรับป้าแมวคิดว่าเบื้องต้นเพิ่นกะ ดีอยู่ งามอยู่กะถอนหญ้ามันก็หญ้าเล็กหญ้าน้อยเนาะมันก็ออกบ่เบิดปานใดแล้วเออฝนตกมามันก็ใหญ่ขึ้น <laughs> พอ พอถอนออกมันก็เป็นตะเบิง เดี๋ยวป้าแมวเห็นหัวมันแล้วป้าแมวจะเอาปุ๋ยมา จะเอาปุ๋ยมาใส่ ถอนหญ้าแล้วนี่ ยังยังบ่หลายคู่ดอก ยังบ่หลายแถว ยังหนึ่งสองสามสี่ยังขอบขอบยังหาร่อง ยังหาคู่ที่ป้าแมวอัน ถอนบ่ทันแล้วเดี๋ยว ถ้าแล้วป้าแมวสิเอาปุ๋ยมาใส่ อ่าใครอยากรู้ก็กดติดตามเออกดติดตามไว้ ดูความเจริญเติบโตไปพร้อมๆกันเนาะจ้ะอืม การเกษตรมันก็ต้องทดลองทุกๆอย่าง <laughs> ปลูกยามแล้งแล้วก็มาปลูกยามฝนเบิ่งแต่ว่าก็รู้ว่ายามฝนนี่หญ้าหลายเป็นตาหน่าย <laughs> เอ้ย <laughs> เออลองลองเบิ่งเพื่อหัวเพิ่นดี ความหวังก็ว่าได้ท่อนพันธุ์น่ะเนาะทีแรก แต่ว่าเห็นหัวเพิ่นแล้วก็โอ้ ได้การอยู่ ยาวแหม ยังสะอ่อนอยู่ <laughs> เพิ่งเคลียร์เบิ่งเป็นเทื่อแรกนี่ล่ะ <laughs> ตื่นเต้นตื่นเต้นก็เลยอั่น ถ่ายให้อั่นท่านผู้ชมเบิ่งนำ ชาวไร่มันสำปะหลังเฮา เออ ใครอยู่ใครอยู่ <laughs> เอาใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ ช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าแมวเนาะจ้ะ ยอดซับสไครต์ก็ยังหน่อยๆยังบ่ทันหลายเออ <laughs> ก็มีหลายอย่างอยู่ที่สิถ่ายทอดให้เบิ่ง ก็ย้านแต่ อันผู้ผู้เบิ่งคลิปป้าแมวย้านเพิ่นรำคาญป้าแมวก่อนเนาะ <laughs> ป้าแมวก็บ่ค่อยอยากลงคลิปถี่ปานใด <laughs> เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมเนาะรับชมเนาะจ้ะ <laughs> คอมเมนต์เข้ามาป้าแมวก็ตอบทุกคอมเมนต์ละจ้ะ บางช่องก็ป้าแมวก็เว้นระยะแล้วก็จะ กลับไปติดตามให้ เนาะจ้ะเออบ่ลืมดอก ป้าแมวอั่นดีใจคือหยังเขาเจ้าติดตามเขามา <laughs> เอาสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ